สวัสดีครับ วันนี้ทางฟาร์มสนามชัยนะครับ คืนนี้เราทำการให้อาหารปูนะครับ นี่น้องๆออกมาหาอะไรทานกันเต็มเลยนะครับ วันนี้อาหารที่เราให้นะครับ คือข้าวสารนะครับ น้องๆจะได้รับวิตามินจากข้าวสารนะครับ จะทำให้น้องๆนะครับทำการลอกคราบนะครับ และเจริญพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะครับ เป็นวิตามินทางธรรมชาตินะครับ ของน้องๆปูนะครับ อันนี้ก็อีกบ่อนึงนะครับ นี่ออกมาทานกันเต็มเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยินดีจัดจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ปูนานะครับ และสามารถเข้ามาศึกษาได้ที่ฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มตั้งอยู่บริเวณนะ อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทั้งระบบบ่อดินและระบบน้ำใสนะครับ นี่ออกมากันเต็มเลยนะครับ นี่ ท่านใดสงสัยนะครับ หรือต้องการอยากจะเลี้ยงหรือต้องการอยากจะสอบถามการเลี้ยงปูนานะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0832246445 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0969548716 นะครับ หรือสามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจครับ สนามชัยฟาร์มปูนานะครับ นั่นครับ อันนั้นตัวหนึ่งนะครับ นั่นปีนให้เห็นเลยนะครับ นั่น
ซน
ซนนะครับ น้องๆที่ฟาร์มซนนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปีนกันได้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ ปีนบ่อปูนให้เห็นเลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่นะครับ ออกมาทานกันเต็มเลยนะครับ นี่นะโอ้ตัวนี้นะครับ นี่ การขึ้นนะครับ นี่ ขึ้นมากันเต็มเลยนะครับ ท่านใดนะครับ สงสัยหรือต้องการอยากจะสอบถามนะครับ สามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทั้งระบบบ่อดินและระบบน้ำใสนะครับ และจัดจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ น้องๆออกมาทานกันเต็มเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ